วันนี้ครูอังนะคะ ทุกคนมาที่งานเขาหญ้าเฟสค่ะ ก็จะเป็นรถที่เป็นเอกลักษณ์ของเมืองระนองนะคะ เป็นรถไม้ค่ะ สีแดงนะคะ มัน มันไม่ถือไม่ถือโอเค
อ่าอยู่ที่บางนอนค่ะทางเข้าเขื่อนพ่อตาค่ะน้ำตกพ่อตาบางนอน
สวัสดีค่ะ วันนี้ครูอังนะคะ ทุกคนมาที่งานเขาหญ้าเฟสค่ะ งานจัดอยู่ในช่วงสงกรานต์ค่ะ สิบสี่ถึงสิบหก เมษายนนี้ แล้ววันนี้เรามากันนะคะ เป็นวันสุดท้ายของงานเลยค่ะ ตรงนี้ข้างหลังนะคะ เป็นภูเขาหญ้านะคะ เป็นแหล่งท่องเที่ยวอันดับหนึ่งของจังหวัดระนองนะคะ แล้วก็ด้านหลังนั้นนะคะ ก็จะเป็นน้ำตกหงาวค่ะ แต่ช่วงนี้น้ำจะน้อยนิดนึงนะคะเป็นน้ำตกที่สูงมาก แล้วก็ยาวมากค่ะ แต่ว่าตอนนี้จะไม่เห็นสายน้ำตกนะคะ หน้าร้อนเราต้องมาหน้าฝนนะคะ ถึงจะเห็นเยอะคำขวัญของจังหวัดระนองนะคะ ก็คือภูเขาหญ้ากาอยู่หวาน ธารน้ำแร่ มุกแท้เมืองระนองค่ะวันนี้เราก็จะมาหนึ่งในคำขวัญนะคะ ก็คือภูเขาหญ้านั่นเองนะคะ มาดูว่าภูเขาอะไรมีแต่หญ้าไม่มีต้นไม้นะคะ แต่ว่าสวยมากค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวคนระนองนะคะ จะพาเที่ยวระนองค่ะ กวางเป็นคนระนองนะคะ เป็นคนทับหลีนะคะ หมู่บ้านซาลาเปา แต่วันนี้นะคะ เนื่องจากกลับบ้านมาสงกรานต์ใช่ไหมเราก็จะมาหาที่เที่ยวกันนะคะ ว่าระนองเนี่ยมันยังมีอะไรดีๆอีกเยอะเลยที่น่าเที่ยวนะคะ อย่างเช่นเห็นไหมคะ งานนี้ที่เราจะพามาเป็นงานสไตล์ country country นะคะ แล้วก็จะมีสินค้าพื้นเมืองสินค้าต่างๆ ที่ขึ้นชื่อของจังหวัดระนองนะคะมีดนตรีนะคะให้เราชมนะ ซึ่งงานนี้จะจัดอยู่ตรงบริเวณภูเขาหญ้าค่ะ ตรงข้ามกับน้ำตกหงาวนะคะ รถที่เห็นนี้นะคะ ก็จะเป็นรถที่เป็นเอกลักษณ์ของเมืองระนองนะคะ เป็นรถไม้ค่ะ สีแดงนะคะ ใครมาก็ต้องได้นั่งนะคะ สมัยเด็กๆเนี่ยครูอังก็จะนั่งรถนี้นะคะ ไปโรงเรียนค่ะ แถวบ้านคุณนางนะคะ ก็จะมีรถไม้นะคะ สีแดงกับสีส้มค่ะ สีส้มคือนั่งไปชุมพร สีแดงคือวิ่งเฉพาะในเขตของระนองนะคะ ค่ะ แล้วก็ด้านหน้าที่เป็นภูเขาหญ้านั้นนะคะ สมัยเด็กๆก็อาจจะไม่ได้ดังมากนะคะ แต่มาดังตอนที่มันมีโฆษณาค่ะ ไม่รู้ทุกคนจะทันหรือเปล่านะคะ เอ่อ โฆษณาไอริสกินแบล็กอะค่ะ เขาก็มาถ่ายที่ภูเขาหญ้าตรงนี้นะคะ
ลิฟครับผมกินเหล้าแบ็คครับ ไอริสกินแบล็ค
ทำให้ตอนนั้นเนี่ยก็คือภูเขาหญ้าเนี่ยมันดังไปเลยนะคะ มีคนรู้จักเยอะแยะมากเลยนะคะ อารมณ์มาภูเขาหญ้ารอบนี้นะคะ มันก็อารมณ์เหมือนเหมือนเรามาแบบฟังดนตรีเขาใหญ่อะค่ะ แต่อันนี้เป็นเล็กๆนะคะ มินิมินิน่ารักน่ารักนะคะ แล้วก็อากาศนะคะ อากาศดีมากค่ะ ไม่ร้อนเลยค่ะ อากาศกำลังดีนะคะ ไม่ถึงกับเย็นมาก แต่ก็คือแบบกำลังสบายๆนะคะ เหมาะแก่การมาเดินเที่ยวมากๆเลยนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็จะมีคนนะคะมาจอดรถเต็มเลย เพราะว่างานนี้นะคะ เราเขาเริ่มตั้งแต่สี่โมงเย็นนะคะ จนถึงสามทุ่มนะคะ มานั่งฟังชม อ่า มานั่งชมแล้วก็ฟังดนตรีเบาๆนะคะ เพราะๆเดี๋ยวเรามาลองดูกันค่ะว่าจะมีอะไรให้เราดูบ้างนะคะ ทุกท่านอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม สั่นกระดิ่งด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ เราก็จะมีการตรวจวัดอุณหภูมินะคะ แล้วก็แอลกอฮอล์นะคะ อ่ะ มันไม่ มัน มันไม่ถือไม่มือ โอเค อ่า ลงชื่อ ผ่านการคัดกรองแล้วนะคะ เราก็จะไปดูกันค่ะว่าข้างในมีอะไรบ้างนะคะ ไปดูกันเลยเจออย่างหนึ่งเขามีที่แยกขยะด้วยอ่ะ มีขยะรีไซเคิล ขยะทั่วไป แล้วก็เศษอาหารน่ารักมากๆเลยค่ะ ที่นี่นะคะ มีรถสุขาเคลื่อนที่ให้บริการด้วยนะคะ อ๋อ เป็นขององค์การบริหารส่วนจังหวัดระนองค่ะ สรุปว่าห้องน้ำบนรถสุขาเคลื่อนที่นะคะ สะอาดค่ะ ต้องขอขอบคุณองค์การบริหารส่วนจังหวัดระนองนะคะ ที่มาดูแลผู้มาชมงานเป็นอย่างดีเลยค่ะ สะอาดสะอ้านหอมชื่นใจ อ๋อ เราไม่ชอบกินของ
ถ้าลูกค้าที่ไม่ชอบกินของก็จะจะแนะนำตัวนี้ แต่ถ้าเป็นที่ร้านน้องอ้อมจะใช้เป็นโฮวีถ้าลูกค้าแบบว่าแบบอยู่ในตัวเมืองอ่ะ แนะนำสั่งทาง ไลน์ แมน หรือว่า Facebook คลีนแซบระนองอะค่ะ
เนี่ยของของที่ร้านจะเน้นปูสด เนื้อมันจะแน่นนะ
ค่ะ
ดูได้นะคะ เนื้อมันจะแน่น เนื้อจะใสหวานนะคะ
ขอบคุณค่ะ ร้านชื่อหมึกย่างนายช่าง ปรากฏว่าเจ้าของร้านเป็นนายช่างไฟนะคะ เป็นงานอดิเรกของเจ้าของร้านนะคะ แอมรัก ขนมนี่ทำเองเหรอคะ
ทำเองหมดเลยค่ะ
อ๋อ แล้วปกติร้านอยู่ที่ไหนเหรอคะ
ร้านตั้งอยู่ในซอยเจ็ดค่ะ ปกติจะขายที่หน้าร้านแล้วก็ส่งคาเฟ่อะค่ะ
อ๋อคือทำขายคาเฟ่อีกทีนึง
คาเฟ่ก็จะเป็นคาเฟ่บ้านยายหมงอะค่ะ
อ๋อ คาเฟ่ที่บ้านในหมง ร้านนี้ตั้งอยู่ที่ไหนคะ
อ่าอยู่ที่บางนอนค่ะ ทางเข้าเขื่อนพ่อตาค่ะ น้ำตกพ่อตาบางนอน เปิดบริการทุกวัน สิบเอ็ดโมงถึง สองทุ่มค่ะ อ่า ติดตามทางเพจได้เลยค่ะ เพจนั่งในสวนระนองค่ะ
ขอบคุณค่ะ สีธรรมชาติ มัดย้อมสีธรรมชาติคือย้อมจากอะไรอะคะ อ่ะ ย้อมจากไม้อะไรนะคะ
ไม้โกงกางค่ะ
อ๋อ
คนสมัยก่อนก็ใช้ย้อมอวนย้อมแหอะไรแบบนี้ค่ะ อยู่ที่เนื้อไม้ที่เรามาย้อมว่าความแก่ความอ่อน ความเข้ม แล้วแต่พื้นที่ด้วยค่ะ
แล้วปกติร้านอยู่ที่ไหนเหรอคะ
อยู่ที่หงาวนะคะ อยู่ก่อนถึงร้านวัชรีค่ะ อยู่ติดถนนเลย
ค่ะ
ค่ะ ก่อนทางเข้าวัดอะค่ะ
ค่ะ แล้วก็สามารถสั่งซื้อได้ทางช่องทางไหนบ้าง
เอ่อ ก็โทรออนไลน์ก็ได้ ทางไลน์ก็ได้ค่ะ แล้วก็เฟซบุ๊กค่ะ
อ๋อ เป็น Facebook บ้านภูย่า โอเค ขอบคุณค่ะ เขาให้เช็คอินแล้วก็จับรางวัลได้หมายเลขสามได้แมสกับแอลกอฮอล์
ค่ะมื้อเย็นของเรามีอะไรบ้าง
มาดูกันนะคะว่ามื้อเย็นของเรามีอะไรบ้างนะคะ นี่เลยค่ะหมึกไข่ย่างนะคะออเดิร์ฟนะคะ แล้วก็มีอันนี้นะคะ อาหารคลีนเป็นก๋วยเตี๋ยวลุยสวนแล้วก็ มีแซนด์วิชโบราณที่ปราศจากน้ำตาลเขาว่างั้นนะคะ แล้วก็เนยคุณภาพ แล้วก็อันนี้เป็นสาหร่ายพวงองุ่นนะคะ กินเบาๆมื้อเย็นกรุบกริบกรุบกริบค่ะ นี่นี่เบาเบาเบา
ไกล